แล้วก็เปิดร้าน
เป็นยังไงบ้างคะผลตอบรับ
กินฟรีหนึ่งชาม คนเต็มร้านหมดเลย
อ๋อ ค่ะ
วันรุ่งขึ้นโทรศัพท์มาเป็นร้อยสายได้เลยครับยืนปิ้งตั้งแต่ 11 โมงที่เปิดร้านยันปิดร้าน 2 ทุ่มเลย
ไม่เป็นตะคริวแล้ว
ไม่ได้กินข้าวเลยครับ
โอ้โฮ
ประมาณ200ได้ครับแต่ 200กระทะนี่ไม่ใช่มาทีเดียวนะครับ
แล้ว ทยอยมา
ทยอยมาเรื่อยๆ
รู้สึกกับพุงยังไงบ้าง
กินปุ๊บต้องดึงกางเกงลง
สวัสดีค่ะวันนี้พี่ก้อยมาอยู่ย่านลาดกระบังนะคะจุดที่พี่ก้อยยืนอยู่เนี่ยมันคือซอยลาดกระบัง 13/8 ค่ะร้านที่พี่ก้อยมากินในวันนี้ก็เพราะว่ามีพวกเพื่อนๆน้องไอเดียค่ะเขา request มาแล้วก็มีเม้นต์มาในคอมเมนต์ด้วยนะคะหลังไมค์มาเลยบอกว่าอยากให้แม่ก้อยอ่ะช่วยมาหาร้านอาหารแถวๆย่านลาดกระบังหน่อยตอนนี้กำลังจะเปลี่ยนที่เรียนมาเข้ามหาลัยที่ลาดกระบังเนี่ยค่ะอยากจะรู้ว่ามีอะไรอร่อยๆกินบ้างนะคะพี่ก้อยก็เลยลองไป search หาดูนะคะร้านนี้เขาก็เป็นร้านเก่าแก่ที่อยู่มานานแล้วนะคะแล้วก็เมนูเขาค่อนข้างน่าสนใจเลยค่ะแต่ก่อนจะไปนะคะใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ทักทายกันในคอมเมนต์นะคะแล้วก็คนที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะกดติดตามสั่นกระดิ่งไว้เลยค่ะไปลองกินพร้อมๆกันเลยนะคะไปค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ พี่ก้อยจ้ะ
ครับผมเต้นะครับเจ้าของร้านกระทะร้อนแอนด์สเต็กลุงกว้างครับ
อ๋อ อ๋อคุณเต้บอกชื่อร้านเสร็จสรรพแล้วเปิดร้านปิดร้านกี่โมงคะ
เปิด 11 โมงปิด 2 ทุ่มครับร้านหยุด
มีวันหยุด
ทุกวันเสาร์ครับ
เต้ขายอะไรบ้างคะที่ร้านเนี่ย
ก็จะมีเป็นสเต็กครับแล้วก็ชุดกระทะร้อนกระทะร้อนจะมีเสิร์ฟพร้อมข้าวครับ
ค่ะ ค่ะ
มีลูกค้าเลือกได้ก็จะมีเนื้อวัวครับ
ค่ะ
เนื้อหมู
อืม
ไก่แล้วก็ปลาครับมีซอสให้เลือกหลากหลายครับ
เออ เช่นอะไรบ้างคะซอส
ซอสจะมีจิ้มแจ่วพริกไทยดำบาร์บีคิวเทริยากิซีอิ๊วญี่ปุ่นครับแล้วก็ซอสพิซซ่าครับ
ค่ะ ค่ะ อืม อืมค่ะแล้วเมนูที่ขายดีที่สุดคืออะไรคะเต้
ขายดีที่สุดเป็นกระทะร้อนเนื้อครับ
กระทะร้อนที่พี่มองเห็นไฟแพรมๆแลบๆเยอะๆ
ใช่ครับ
ค่ะอ๋อ
ไม่ ได้เรียกว่าแลบเรียกว่าลุกดีกว่า
ลุกเลย <laughs> ลุกโชนเลยป่ะ
เรียกว่าลุก
แล้วอย่างนี้คือมันต้องเรียกว่าอาหารประเภทนี้เป็นอาหารอะไรเหรอคะ
ขายมาหลายปีผมยังไม่รู้เลยว่าเรียกประเภทไหน
ไม่รู้ใช่ไหม
พอดีพี่ชายกับคุณพ่อเขาไปทานอาหารพวกปิ้งย่างอย่างเงี้ยครับที่ใช้กระทะแล้วเขาก็เลยเอามาดัดแปลงย่างให้เลย
ค่ะ ค่ะ
มีซอสให้แล้วก็พร้อมข้าวหนึ่งถ้วยต่อชุดเซตหนึ่งพร้อมอิ่มต่อหนึ่งคนนะครับ
ค่ะ ราคาเริ่มต้นยังไงบ้าง
ราคาเริ่มต้น59 บาทครับ
ห้า60 บาทก็ทอนบาทหนึ่ง
60 บาทได้ทอนเลยครับมีตังมา60 บาทมีทอนแน่นอน
แน่นอนเลยใช่ไหมคะแล้วชื่อลุงกว้างนี่คือใครอะคะ
ครับ ลุงกว้างคุณพ่อครับคุณพ่อผมเอง
คุณลุงไปเอาความรู้ในการทำอาหารมาจากไหนคะ
แม่ผมเป็นแม่ค้าข้าวแกง
ค่ะ
แล้วตอนผมเด็กๆเล็กๆเขาชอบใช้ผมตำพริกแกงตำอะไรต่ออะไร
อ๋อ
แล้วก็ชอบใช้ ผมบอกแม่ไม่เรียกคนอื่นนะแม่ไม่เรียกเกากับน้องชายเขาบอกไม่เรียกเรียกมึงนี่เนี่ยเรื่องปลาเรื่องอะไรเนี่ยจะเรียกเราช่วยทำช่วยหั่นช่วยอะไรต่ออะไรทุกอย่างจะเรียกตำน้ำพริกตำอะไรเพื่อนเพื่อนก็เล่นกันเฮ้เฮ้ข้างบ้านแล้วก็นั่งตำน้ำพริกแม่พอยังไอ้หน่อย
อา ค่ะ อืม ค่ะ
จนนานจนเขาเลิกเล่นจนเราอดเล่น
อดเล่น
แล้วก็ต้องมีความจำนึกขึ้นมาทำอาหารผัดโน่นผัดนี่กินอะไรต่ออะไรนึกขึ้นมาก็ถามถามโน่นถามนี่จนมีความรู้สึกที่ว่าเรารู้เองอะไอ้ใส่นี่คือจะอร่อยใส่นี่คือจะรสชาติจะได้แบบนี้แบบนี้คือความคิดในสมองเราคิดเอาเอง
อา ค่ะ ค่ะ ค่ะตัวคุณลุงกว้างเองก็เป็นคนชอบทำอาหารอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ชอบทำครับ ครับ
แล้วอย่างแบบว่ากว่าจะได้สูตรที่เราเปิดปล่อยออกขายได้เนี่ยเสียไปกี่กระทะคะ
ก็ให้คนชิม
ค่ะ
ทำให้คนชิมทุกคนในละแวกนี้ใครมาก็ให้ชิมให้ชิม
ไม่คิดเงิน
ไม่คิด
อ๋อ
ทำให้แจกให้กินฟรีอะไร
ค่ะ
ลูกชายคนโตก็ทำให้กินอะไรต่ออะไรทำกินใช้ได้ไหมใช้ได้ไหมบอกใช้ได้อย่างนี้โอ้โหเปิดร้านได้เลยอะไรต่ออะไรก็พิมพ์เขาเรียกพิมพ์อะไรที่แจกใบปลิว
อา ค่ะ ใบปลิวเออค่ะ
แจก แล้วก็เปิดร้าน
เป็นยังไงบ้างคะผลตอบรับ
กินฟรีหนึ่งชาม ชามต่อไปเสียเงิน คนเต็มร้านหมดเลย
อ๋อ ค่ะทำไม่ทันเลย
ครับพวกนักศึกษาแล้วก่อนแถวนี้เยอะเนี่ยนักศึกษาทั้งนั้นเลยหอ
อยู่หอเหรอคะอ๋อ
ครับเขาทานแล้วเขาก็ไปคุยกันอะไรกันชวนกันมาเขาชวนกันมาเยอะแยะ
ไปบอกต่อเออ อ๋อ เต้ยังพอจำ moment แรกๆตอนที่เรามาทำกระทะแรกๆได้ไหมคะว่าอารมณ์เราเป็นยังไง
ได้ครับ
ตื่นเต้นไหม
ไหม้หลายกระทะเลยครับพวกหมูพวกเนื้ออย่างเงี้ยไหม้ครับเพราะว่ายังคุมไฟไม่เป็นเรื่องจังหวะการใช้ไฟอะครับ
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
วันหนึ่งมีเพจหนึ่งอะครับช่องหนึ่งเขามารีวิวที่ร้านพอออกไปวันรุ่งขึ้นโทรศัพท์มาเป็นร้อยสายได้เลยครับอันนี้จริงๆนะผมไม่ได้โม้นะโทรมาร้านเปิดไหมครับร้านเปิดไหมครับร้านอยู่ตรงไหนวันรุ่งขึ้นผมยืนตรงเนี้ยยืนปิ้งตั้งแต่11โมงที่เปิดร้านยันปิดร้าน2
โอ้โฮ เออ
ทุ่มเลย
ไม่เป็นตะคริวเลย
ไม่ได้กินข้าวเลยครับตั้งตัวไม่ได้เลยวันนั้นแบบ
โอ้โฮ ค่ะแล้วช่วงที่ขายดีมากๆเลยเนี่ยเคยนับกระทะของตัวเองไหมว่าวันหนึ่งขายได้ประมาณกี่กระทะ
ประมาณ200ได้ครับ 200
200 โอ้โฮมือเป็นระวิงเลยแล้ว
แต่ 200กระทะนี่ไม่ใช่มาทีเดียวนะครับ
เออทยอยมา
<laughs> ทยอยมาเรื่อยๆเรื่อยๆ
ค่ะ กว่าจะได้กินนานมากเลยค่ะเพราะว่าจริงๆอะพี่ก้อยมาตั้งแต่เขาเปิดร้านแต่ไม่ได้กินนะคะเพราะว่าคนเยอะตลอดเวลาเลยตั้งแต่ตอนพี่ก้อยมาเนี่ยเดี๋ยวมาแนะนำตัวละครกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้างนะน้ำลายไหล <laughs> เป็นคนชอบกินอาหารแบบแนวนี้อยู่แล้วนะคะวันนี้พี่ก้อยพาน้องไอเดียมาด้วยเย้ <laughs> ไม่งั้นกินไม่หมดแน่นอนเลยค่ะสั่งกันคนละอย่างเลยนะคะเดี๋ยวมาดูนะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ในหมวดของพี่ก้อยตรงหน้าพี่ก้อยเลยนะคะนี่เลยกระทะร้อนเนื้อบวกหมูเพิ่มเบคอนไส้กรอกไข่ดาวชีส154 บาทค่ะพี่ก้อยเลือกเป็นซอสพริกไทยดำกับซอสแจ่วค่ะอยากได้ซอสแจ่วเพราะว่าตะกี้ตอนถ่ายเนี่ยมันจะมีไอ้ข้าวคั่วโรยๆมาด้วยของน้องไอเดียจะเป็นหมูล้วนนะคะแล้วเขาก็จะเพิ่มเบคอนไส้กรอกชีสส่วนของตะก้องอะค่ะจะเป็นเซตหมูกับไก่นะคะเป็นเบคอนกับไข่ดาวค่ะเพิ่มมาซอสพริกไทยดำกับซอสแจ่วเหมือนกัน อันนี้ร้านแถมให้ กลัวตากล้องไม่อิ่ม แล้วก็จะมี พิเศษที่พี่ก้อยสั่งมาเพิ่มเพราะว่ามันอยู่ในตะกร้าน่ารักเลยก็คือเฟรนช์ฟราย40 บาท แล้วก็อันนี้นะคะ สั่ง2อย่างแต่เอามารวมกันอย่างละ39คือชีสบอลกับโดนัท กุ้งชีส ถ้าเรียกไม่ผิดนะ39กับ39อันนี้เป็นสเต็กเนื้อ79 บาทเยอะมากดูดิมาทายกันดีกว่าว่าวันนี้จะกินหมดกันหรือเปล่านะคะมาดูเดี๋ยวมาลองชิมเนื้อกันก่อนเลยค่ะ ตอนแรกไม่ได้สั่งน้ำจิ้มแจ่วเลยนะ <laughs> ไปขอเปลี่ยนตอนหลังเพราะว่ามันน่ากินสุดๆเลยอะดูดิ หอมมากเลยอะกินปุ๊บหอมปั๊บเลยอะ หอมเนื้อมีความติดมันนิดๆแล้วก็ได้ texture ของแจ่วอะแปลกดีอะ เดี๋ยวมาลองผักกันดีกว่าค่ะเขาว่าขึ้นชื่อมากเลยที่เนี่ยผักของเขาอะค่ะ อร่อยอะเขาเลยมีความหวานๆกรอบๆเลยนะคะมันถูกผัดหรือคลุกเคล้ามาไม่รู้อะแต่รสชาติมันดีมากราดซอสแจ่วเพิ่มเข้าไปอีกนิดนึงให้มันฉ่ำๆนะคะชิ้นนี้ดูเหมือนจะถูกปกคลุมไปด้วยชีสค่ะดูดิ กลิ่นมันหอมมากเลย นุ่ม ดีอะไอชิ้นที่มันโดนชีสอะอร่อยอร่อยขอกินกับไข่ดาวนิดนึง ไม่รู้หิวหรืออร่อยเนี่ยแยกไม่ออกนะแต่อร่อยจริงๆค่ะ คำใหญ่มากเลยกินกับข้าวนะ ดีเนาะเมื่อกี้แอบชิมซอสพิซซ่าอร่อยมากเลยอ่ะ จิ้มก่อน พวกของทอดนี่เขาจะให้มายองเนสกับซอสมะเขือเทศมานะคะ อร่อย ดีตรงมีข้าวเสิร์ฟด้วยอ่ะ บอกตรงเลยชอบกะหล่ำมาก
อืม
เนอะ
มันอร่อย
ชนกันกะหล่ำ เห็นไหม
นิ่มดิ
สองเสียงละกะหล่ำมาลองชิมงานหมูหมูดูนะคะอันนี้จะเป็นซอสพริกไทยดำค่ะเสิร์ฟมาในกระทะเดียวกัน พริกไทยดำจะไม่เผ็ดออกเค็มๆพี่ว่าต้องกินกับข้าวเดี๋ยวขอลองกับข้าวดูคำนี้อร่อยแน่นอนจัดไป รู้สึกอร่อยไปด้วยกันไหม ตบด้วยกะหล่ำสงสัยคนคงชอบจริงๆอ่ะกระเด็นเลยในหนึ่งกระทะกะหล่ำเยอะดีอ่ะพูนๆเลยค่ะไม่ห่วงเลย อร่อย ทำไมไข่ดาวตะกล้องน่ากินจัง ไส้กรอกขอจิ้มซอสมะเขือเทศเถอะนะเอาลองไป หนังกรอบๆนะตามด้วยข้าว
อืมหนังกรอบ
ร้านนี้จะมีแมวอยู่ตัวหนึ่งชื่อมีตังน่ารักมาก นะน้องนักศึกษาเอามาฝากเลี้ยงเดี๋ยวมาลองชิมสเต็กเนื้อกันค่ะ เขาจะมีกลิ่นเนยอยู่นะแล้วก็เนื้อเขาจะมีความเหนียวเหนียวหนึบหนึบนิดๆนะแต่ไม่กระด้างค่ะเดี๋ยวมาชิมของกินเล่นกันค่ะโดนัทกุ้งชีส กินเปล่าๆก่อนดีกว่านะ กรอบอะ เราว่าเขาน่าจะซื้อสำเร็จรูปมาหรือเปล่าแล้วมาทอดแต่ไม่รู้อร่อย อร่อยมากไส้กรอกของโปรดของใครๆหลายคน กินเมื่อไหร่ก็อร่อยเหมือนกัน เบคอนกับ น้ำจิ้มแจ่วค่ะอเมริกัน vs น้ำจิ้มแจ่วอีสาน สุดยอดโคตรโหอิ่มมากเลยอะค่ะพี่ก้อยนะกินมาจนหมดกระทะแล้วนะในระหว่างที่กินน่ะก็นั่งนึกไปกินไปนะคะเพื่อจะมาสรุปให้ฟังว่าไอ้ที่กินไปทั้งหมดเนี่ยนะคะมันเป็นอาหารของชาติไหนนะคะจะเป็น American breakfast American lunch มันก็ไม่ใช่นะจะเป็นเกาหลีเทปันยากิหรือญี่ปุ่นก็ไม่ถูกนะคะการ mix and match แบบนี้พี่ก้อยคิดว่าน่าจะมีที่ประเทศไทยประเทศเดียวหรือเปล่าไม่รู้นะกินกินอยู่ก็รู้สึกคุ้นๆวูบกลับไปตอนยุคสมัยแบบ 90 ย้อนหลังไป 20 ปีที่แล้วอ่ะเหมือนเคยเจออาหารประเภทนี้ใน food court ในห้างอะค่ะรสชาติอย่างนี้อารมณ์ประมาณอย่างนี้นะคะแต่ก็ไม่เคยเห็นที่ไหนหลังจากนั้นอีกเลยนะคะด้วยปริมาณราคาของเขาอะค่อนข้างคุ้มค่าจริงๆเลยค่ะแล้วก็เหมาะสมกับน้องๆวัยเรียนหรือคนทำงานที่ต้องการความอิ่มแล้วก็พลังงานแบบจุกๆระหว่างมื้อเที่ยงกับมื้อเย็นนะคะละแวกนี้มันมีโรงเรียนอยู่รอบๆเลยค่ะหลายๆโรงเรียนเด็กๆเนี่ยนะคะเป็นลูกค้าของร้านนี้โดยเฉพาะนักกีฬานะคะพอเขาเล่นกีฬากันเสร็จเขาจะมากินร้านนี้พอข้าวไม่พอกินไม่อิ่มเขาก็ขอเพิ่มขอเติมเลยอะตะกี้คุ้นๆเหมือนตากล้องเล่าให้ฟังว่าจะมีนักกีฬาทำไมนะเขามากินอะ
เขากินแบบชุดใหญ่
ชุดพิเศษเลยคอมโบ
กินกับข้าว5 จาน
5ถ้วยเลยไอ้ข้าวเนี่ย <laughs> พี่ก้อยบอกตรงๆเลยว่าพี่ก้อยกินข้าวไม่หมดเพราะว่าเขาให้ข้าวอ่ะไม่ใช่แค่นี้นะคือให้เยอะมากจริงๆเลยค่ะ แล้วถ้าใครที่เคยเห็นอาหารในลักษณะนี้ที่ไหนมาก่อนนะคะมากระซิบพี่ก้อยหน่อยนะ <laughs> จะตามไปลองชิมอีกค่ะว่ามันจะมีความเหมือนหรือแตกต่างกันยังไงน้องไอเดียแอบชูนิ้วข้างหลังว่าเยี่ยมอิ่มไหม
อิ่มสุดๆ
อิ่ม เป็นไงบ้างรู้สึกยังไงรู้สึกกับพุงยังไงบ้าง
กินปุ๊บต้องดึงกางเกงลง
<laughs> บอกตรงๆเลยค่ะแทบจะคลานออกจากร้านเลยคืออิ่มมากเลยค่ะแต่ก็สะใจดีนะคะถ้าใครอยู่ละแวกนี้อยากให้มาลองอุดหนุนเขาดูนะคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆค่ะ ถ้ามาแล้วนะคะจอดรถได้ริมทางหน้าร้านเลยนะคะขอบคุณทุกคนที่กินเที่ยวเป็นเพื่อนกันนะคะอย่าลืม กดไลค์กดแชร์แล้วก็ทักทายกันในคอมเมนต์นะคะไปตามต่อได้ที่ Facebook IG แล้วก็ TikTok ค่ะไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ